กูไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดพวกมึงหรอกนะเน่ไอ้เขมร กูไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดพวกมึงหรอกนะ มึงเป็นประชาชน กูก็เป็นประชาชน แต่สิ่งที่กูไม่ชอบ คือผู้นำประเทศมึงไอ้ฮุนเซนไง และกูก็ไม่ชอบผู้นำประเทศกูด้วย พวกมึงก็เถียงกันไปเถียงกันมา ถูกไอ้ฮุนเซนปั่นหัวพวกมึง ว่าปราสาทตาควาย ปราสาทตากระไบเป็นของพวกมึง พวกมึงก็ตั้งคำถามว่า ใครเป็นคนสร้างปราสาทอันนี้กันแน่ กูเข้าใจแหละว่า พวกมึงก็ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ เพราะผู้นำประเทศมึงไม่อยากให้มึงเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ประเทศกูเหมือนกันประเทศไทย มันก็มีผู้นำของกูอ่ะ ไม่ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนประวัติศาสตร์ เด็กรุ่นหลังของกูเด็กรุ่นหลังของพวกมึง ก็เลยไม่รู้ประวัติศาสตร์ มึงก็ถูกไอ้ฮุนเซนปั่นหัวอยู่แบบนั้นมึงฟังกูกูจะเล่าให้มึงฟัง ไอ้ฮุนเซนก็ไม่ได้สร้างปราสาทตาควายปราสาทตากระไบ คนไทยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้สร้างปราสาทอันนั้นขึ้นมาเหมือนกัน ปราสาทอันนั้นหรือปราสาทที่มึงเห็นหลายๆที่น่ะ มันมีมาก่อนที่จะเป็นประเทศเขมร มันมีมาก่อนที่จะเป็นประเทศไทย กูจะพูดให้ฟังประวัติศาสตร์นะ กูจะพูดย่อๆให้มึงฟัง เมื่อสมัยสี่ร้อยกว่าปีเนี่ย มันมีพระมหากษัตริย์ ชื่อว่าพระเจ้านเรศวรมหาราช หรือ พระเจ้าองค์ดำ ผู้ที่รวบรวมแผ่นดิน และสถานาแบ้นแคว้น ชื่อว่าแคว้น กรุงศรีอโยธยาขึ้นมาปกครองเมื่อสี่ร้อยกว่าปี คราวนั้นบัดนั้น พระเจ้านเรศวรมหาราช ยกทัพ ไปตีไอ้พญาระแวก ก็เพราะว่าไอ้พญาระแวกเนี่ย มันเป็นคนคิดคดไม่ซื่อหอกข้างแคร่ พอเขาไปตีประเทศมึงได้แล้วเนี่ย เขาเข้าไปปกครองเขาก็ยึดเอาไว้ สมัยก่อนยังไม่มีประเทศเขมรยังไม่มีประเทศไทย พอหลังจากนั้นไล่มาเรื่อยๆในการปกครองของพระมหากษัตริย์ มาตั้งแต่สี่ร้อยกว่าปี แล้วก็มามีพระเจ้าตากสินมหาราชสองร้อยห้าสิบปี เขาก็ยกทัพไปตีเขมรอยู่บ่อยครั้ง เขาเรียกว่าลูกหลานละแวก หลังจากนั้นก็มีการปกครองกันมาเรื่อยๆพวกเราเขมรเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ตอนไหน ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนตอนนั้น แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ายุคของกรุงธนบุรี แล้วมายุคของสยามยุคของรัตนโกสินทร์ มึงก็คงไม่เข้าใจหรอกนะที่กูพูดไปน่ะ ไม่เป็นไรให้เด็กไทยมันฟังก็ได้ หลังจากนั้นน่ะ ก็มีพระมหากษัตริย์ศึกรัชกาลที่หนึ่ง นายทองด้วง ก็เคยยกทัพไปตีประเทศเขมรเหมือนกันเพื่อห้ามปรามพวกมึงณช่วงนั้นมันเริ่มมีเขมรแล้ว ช่วงรัชกาลที่หนึ่งน่ะมันเริ่มมีแล้ว พอหลังจากนั้นน่ะนะเขมร เมื่อก่อนน่ะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งน่ะเขาปกครอง ตั้งแต่นครวัด ตั้งแต่หลายๆนครเลย มันเป็นของไทย ทำไมถึงเป็นของพวกมึงได้รู้ไหม ก็เพราะว่าไอ้พวกล่าอาณานิคมไงไอ้พวกฝรั่งเศสอ่ะไอ้หมีนพวกฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเนี่ย มันมาเข้าล่าอาณานิคม สมัยรัชกาลที่ห้า นะรัชกาลที่ห้า เขาเอาเรือเอาปืนใหญ่เอาทหารเนี่ยมาข่มขู่ว่าจะยึดประเทศไทย แต่ด้วยความปราดเปรื่องของรัชกาลที่ห้าเนี่ย เป็นการเจรจา มึงรู้ไหมแผ่นดินที่มึงได้เหยียบอยู่น่ะ มึงต้อง มีบุญคุณกับประเทศนะเว้ยมึงมึงต้องกราบพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ที่ห้าของกูนะเว้ย เขาเอาเงินสามล้านฟรังน่ะ แลกแผ่นดินไทยเอาไว้ที่มึงเห็นเป็นด้ามขวานเนี่ยเป็นขวานเนี่ยคือแผ่นดินไทย เขาแลกเอาไว้ หลังจากนั้น มันก็ขอ เขตแถวพระตะบอง นะ แถวนครวัด ยึดเอาไป พอยึดเอาไปเนี่ย อ่าเขาเรียกว่ากูจะพูดยังไงมึงเข้าใจ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าเนี่ย เขาแบ่งดินแดนฝั่งนู้นให้เขมรเอาไปปกครอง บ้านมึงแหละฝั่งบ้านมึง หลังจากนั้นไอ้พวกฝรั่งเศสมันก็มายึดเมืองจันทบุรีเหมือนกัน ยึดเมืองจันทบุรี นะ คือมึงต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ให้มันมากมึงถึงจะได้เรียนรู้ เกาะกงสมัยก่อนก็เป็นของคนไทย เกาะกูดก็เป็นของคนไทย ต่อเมื่อการหาเงินให้ฝรั่งเศสครบสามล้านฟรัง ไอ้พวกฝรั่งเศสก็บอกว่า เอาอย่างนี้ จันทบุรีเนี่ย อำเภอแหลมสิงห์เนี่ย ยกให้ไทยคืน แต่เกาะกงน่ะ ต้องเป็นของเขมร และปราสาทฝั่งนู้นน่ะนครวัดก็ต้องเป็นของมึง นั่นแหละเหตุการณ์มันเริ่มเรียงลำดับมาอย่างนั้นมึงต้องเข้าใจแบบนั้น หลังจากนั้นฝรั่งเศสเขาก็ให้พวกมึงเนี่ยเอาไปปกครองเอาไปดูแล เอาไปดูแล แต่พวกมึงไม่ดูแลเลยปราสาท เมื่อก่อนน่ะประเทศมึงเนี่ย จะเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะ เนี่ยตั้งแต่ไอ้ฮุนเซนมาปกครองเนี่ยตั้งแต่เขมรแดงมาฆ่าพวกมึงเองเนี่ย มาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรเนี่ย ตายตั้งสองสามล้านคนน่ะ มึงเห็นทุ่งสังหารไหม มึงมึงมีโทรศัพท์เนี่ยมึงพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ทุ่งสังหาร แล้วก็สุสานหัวกะโหลก ที่องค์การยูเนสโกยกให้เป็นมรดกโลกของเขมรไง นั่นแหละหัวพี่น้องของมึงทั้งนั้น ที่ฮุนเซนมันโหดร้ายป่าเถื่อนฆ่าพวกมึง แล้วทีเนี้ย มึงยังจะคิดว่าปราสาทอันนั้นฮุนเซนสร้างอีกไหมเป็นของมึงอีกไหม ต่อเมื่อพวกฝรั่งเศสเขาแบ่งให้เอาไปปกครองแล้วไอ้ปกปกครองแล้ว มันอยู่ในเขตของไทยมันก็เป็นของไทย คือไม่ว่าจะเป็น เขมรไทยลาวยวนมันก็เป็นพี่น้องกันหมด คือมันอยู่ใกล้ๆกันหมด ทีนี้ว่าไอ้ผู้นำของมึงเนี่ยมันไม่รู้จักพอไง พอไม่รู้จักพอเนี่ยมันอยากได้ของคนอื่น มันก็เลยมาลุกล้ำเอาเพราะมันเชื่อว่ามันต้องไป อ่า แก้คำสาป ความจริงแล้วนะเว้ย มึงนะเขมรนะ ถ้ามันหมดยุคตระกูลนี้ไปนะมีคนขึ้นมาปกครองดีๆนะเว้ย มึงไม่ต้องไปแก้คำสาปหรอก มึงไม่ต้องไปแก้ที่เรื่องนู้นเรื่องนี้หรอกเขมร ถ้ามึงแก้ที่ผู้นำของประเทศมึงได้นะ ประเทศมึงเจริญขึ้นมาทันที ประเทศกูเหมือนกัน ถ้าประเทศกูแก้ที่ผู้นำของกูได้ปัจจุบันนี้ได้ไม่โกงไม่กินนะ ประเทศกูก็เจริญไปแล้ว คือระหว่างสองประเทศการปกครองน่ะ มันก็ปกครองคล้ายๆกันแหละ แต่ประเทศมึงอ่ะ ผู้นำของมึงอ่ะไม่มีอารยธรรม คือไม่มีอารยธรรมหมายความว่า คือไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีไงมึงเข้าใจปะ มึงมีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรมั่งอาหารมีไหม หรือประเพณีอะไรตั้งแต่มันขึ้นบวงสรวงขึ้นเขาอะไรอ่ะมันมีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นผู้นำมึงเขาพยายามเคมเคมประเพณีของไทย ของไทยเอาไปเป็นของเขมร คือความเชื่อเนี่ยมึงต้องเข้าใจนะเว้ยว่าปราสาททุกปราสาทในเขมร คือมันอยู่ทั่วสารทิศสารทางเนี่ย สมัยก่อนเขาเรียกว่าอารยธรรมร่วมสมัย มันอยู่อย่างนั้นมานานแล้วมันมีของใครหรอก เขาก็แบ่งให้มึงชัดเจนอยู่แล้ว พี่น้องคนลาวเขายังรู้เลย ว่าเขาแบ่งสรรปันส่วน ให้หมดแล้ว ก็เหมือนที่แหละเหมือนที่มึงเนี่ยมึงก็ก่อรั้วเอานี่คือรั้วรั้วของมึงคนเก่าคนแก่โบราณก็แบ่งไว้ให้ แล้วแล้วผู้นำมึงอ่ะชอบมาขยับรั้วขยับรั้วเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็หลอกพวกมึงว่านี่คือของมึง นี่คือของประเทศกูเนี่ยพวกมึงดู เป็นของกูพวกมึงก็คิดว่าใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นมึงมีโทรศัพท์ มึงเข้าไปค้นหาใน Google แผนที่ไทยโบราณน่ะตั้งแต่รัชกาลที่ที่หนึ่งน่ะ มันกว้างขวางออกไปมากมายประเทศมึงน่ะ เล็กนิดเดียวเท่าแคมเอง เล็กเท่าแคมจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงไม่มีรัชกาลที่ห้า มึงก็ไม่มี พื้นที่ขนาดนั้นหรอก นี่กูเล่าคร่าวๆนะ ให้มึงฟังแล้วมึงให้มึงศึกษาดีๆ เฮ้ยมึง มึงอย่าถูกปั่นหัวได้ไหมมึงมึงไปศึกษาได้ไหมไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อไปหมดเชื่อเชื่อ กูรู้แหละว่า การศึกษามันก็มีความสำคัญ มึงก็ต้องเข้าไปเรียนประวัติศาสตร์ด้วย ดูประวัติศาสตร์ด้วย นะ พอเออมึงเลิกคิดได้แล้ว นะ อันนี้กูพูด